รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 นางนวพัฒน์ จันทาทูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนากลาง วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ส่วนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ เริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ริเริ่มพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย และส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้รูปแบบเชิงรุก Active Learning ครู90%มีแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผู้เรียน80%มีความรู้และทักษะการเรียนรู้ตามหลักสูตรเพิ่มมากขึ้น ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครู80%มีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้เพิ่มขึ้น ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครู100%ได้รับการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการงานของสถานศึกษา แก่ ด้านบริหารงานวิชาการ ด้านบริหารงานทั่วไป ด้านบริหารงบประมาณ และด้านการบริหารงานบุคคล โดยรูปแบบการบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Result Based Management RBM ผู้เรียนได้รับการปฐมนิเทศ สร้างความเข้าใจในการเรียน การปฏิบัติตนตามระเบียบต่างๆ ครู80%มีการรายงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และมีผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผู้เรียน90%มีความสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ในการทำงาน การใช้เครื่องมือและนวัตกรรมทางการบริหาร โดยนำรูปแบบการบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Result Based Management RBM มาใช้ในการบริหาร ภายใต้หลักธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านวงจรคุณภาพ PDCA เป็นกลไกในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สามารถบรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา มีการนำนวัตกรรมทางด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาประกอบด้วย ระบบ e-budget e-office Google Meet บทเรียนออนไลน์ LOLC รวมถึงบทเรียนออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มนากลางโมเดล ของสถานศึกษา นวัตกรรมที่สถานศึกษาจัดทำขึ้นเอง โดยบุคลากรในสังกัด และให้มีการนำนวัตกรรมดังกล่าวมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้รับความร่วมมือจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย ในการพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทุนสร้างห้องประชุมของสถานศึกษา และทรัพยากรด้านการศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ พัฒนาทักษะวิชาชีพ เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา และเปิดโอกาสให้คณะครูได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ ให้คำปรึกษา เสนอแนะ ในการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงาน ได้นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตาม มีการประเมินผล และมีการรายงานการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ และนำผลไปปรับปรุง ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้การอ่านเชิงรุก โดยใช้นากลางโมเดล เพื่อส่งเสริมความสามารถในการอ่านของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนากลาง วิธีการดำเนินการ 1 แผน วางแผนการดำเนินการ N New Network of Reader เครือข่ายนักอ่านใหม่ ประสาน ประชาสัมพันธ์ รับสมัครผู้นำนักอ่านและสมาชิกนักอ่าน ที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ผู้เรียน และประชาชนทั่วไป ทุกหมู่บ้านในเขตพื้นที่อำเภอนากลาง A Atom มุ่งมั่นพยายามลงมือปฏิบัติ โดยมีกระบวนการพัฒนาให้ความรู้แก่ครูที่หลากหลาย เช่น การอบรม การฝึกปฏิบัติ 2. ดู ปฏิบัติตามแผน K Knowledge Construction สร้างองค์ความรู้ให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้เรียนเรื่องการอ่าน และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน โดยผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอ ครูและบุคลากรทางการศึกษา L Lifelong Learning การเรียนรู้ตลอดเวลา ครูมอบหมายให้ผู้เรียนเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาด้วยกระบวนการที่เน้นให้อ่านคิดทำทบทวนและบันทึก A Active Reading จากกิจกรรมการอ่านเชิงรุกจำนวน 5 ฐานดังนี้ ฐานที่ 1 การเรียนรู้ทักษะการอ่านจับใจความ ฐานที่ 2 การเรียนรู้ทักษะการอ่านเร็ว ฐานที่ 3 การเรียนรู้ทักษะการอ่านบทร้อยกรอง ฐานที่ 4 การเรียนรู้การสืบข้อมูลจาก Google และการอ่านอิสระ และฐานที่ 5 การเรียนรู้ทักษะการอ่านด้วยการร้องคาราโอเกะ 3 เช็ค ตรวจสอบ N Norm Reference Assessment การประเมินผล ประเมินความสามารถการอ่านหนังสือของผู้เรียน และประเมินผลการอ่านเปรียบเทียบสถิติการอ่านของผู้เรียนเฉลี่ยต่อวันก่อนและหลัง เข้าร่วมกิจกรรม 4 Action ปรับปรุงแก้ไข G Good Participation การมีส่วนร่วม ประสานความร่วมมือกับสถานศึกษาหรือหน่วยภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ปรับปรุงระบบการพัฒนา และการจัดกิจกรรมเพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน และเพิ่มอัตราการอ่านเฉลี่ยต่อวัน ผลลัพธ์จากประเด็นท้าทายที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เชิงปริมาณ มีผู้เรียนและประชาชนทั่วไปสมัครเป็นสมาชิกของการอ่านจำนวน 15,082 คน ครูร้อยละ 90 มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านเชิงรุก ผู้เรียนมีอัตราการอ่านหนังสือเฉลี่ยเพิ่มขึ้นวันละ1หน้ากระดาษ หรือ1หน้าจอมือถือ หรือ1หน้าจอแท็บเล็ต ผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมินระดับการรู้หนังสือ การอ่านออกเขียนได้ ตามเป้าหมายร้อยละ 80 เชิงคุณภาพ ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านเชิงรุก ผู้เรียนมีอัตราการอ่านหนังสือเฉลี่ยต่อวันเพิ่มมากขึ้น ผู้เรียนมีระดับการรู้หนังสือ การอ่านออกเขียนได้ ตามหลักสูตรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนากลาง มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้การอ่านเชิงรุก นากลางโมเดล ที่สามารถเผยแพร่และเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนากลาง ได้ดำเนินการตามนโยบาย จุดเน้น เป้าหมาย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการพัฒนามีคุณภาพชีวิต มีสุขภาวะด้านการเรียนรู้ มีพัฒนาการด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมที่ดี คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน ภาคีเครือข่าย พร้อมที่จะร่วมมือพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ยั่งยืนต่อไป